สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่นวันนี้เสนอเรื่องสิทธิขอเงินซ่อมบ้านผู้พิการและผู้สูงอายุ หากพูดถึงข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของคนพิการตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ และอนุบัญญัติแห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ และพระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คนพิการได้รับสิทธิที่สำคัญอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งครอบคลุมวิถีชีวิตคนพิการตั้งแต่เกิดจนตายรวมอย่างน้อย เก้า ประการ หนึ่งในนั้นคือสิทธิว่าด้วยการบริการสวัสดิการสังคมคือคนพิการมีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการตามความเหมาะสมอย่างสมเหตุสมผลเช่นค่าใช้จ่ายสำหรับจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกที่บ้านหรือสถานที่พักเป็นต้น วันนี้เราจะมาเล่าถึงกรณีที่ผู้พิการหรือผู้สูงอายุสามารถขอเงินซ่อมบ้านได้โดยจะพิจารณาตามรายสิทธิ์ โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือผก.มีงบประมาณสำหรับการปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้กับกลุ่มเป้าหมายคนพิการถึงแม้ว่าจะเป็นเงินจำนวนไม่มากแต่สามารถช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้ครอบครัวละไม่เกิน สี่หมื่น บาทโดยผู้พิการสามารถประสานขอความช่วยเหลือตลอดทั้งปีได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.หรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหรือพมจ.ทุกจังหวัดและที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือผก.หรือหากเกิดกรณีภัยพิบัติ เช่นน้ำท่วมลมพายุจนทำให้ที่พักอาศัยได้รับความเสียหายก็สามารถยื่นเรื่องของงบประมาณซ่อมแซมที่พักอาศัยได้เช่นกัน นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยว่าสำหรับเกณฑ์การพิจารณาเพื่อได้รับสนับสนุนปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการไม่เกิน สี่หมื่น บาทนั้นคนพิการจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ มีบัตรประจำตัวคนพิการมีที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงไม่เหมาะสมกับสภาพความพิการไม่เอื้อต่อการดำรงชีพและมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพเช่นเดียวกับผู้สูงอายุก็สามารถขอรับการสนับสนุนเงินซ่อมแซมจำนวนไม่เกิน สี่หมื่น บาทได้เช่นกัน โดยจะต้องมีคุณสมบัติสำคัญอาทิมีฐานะยากจนหรือมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพตามเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงไม่เหมาะสมหรือไม่ปลอดภัยกับการดำรงชีวิตและไม่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐหรือได้รับแต่ไม่เพียงพอ ทั้งนี้การได้รับสิทธิ์ในการปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้คนพิการและผู้สูงอายุนั้น จะมีการพิจารณาเป็นรายกรณี โดยมีเจ้าหน้าที่พม.ร่วมกับเจ้าหน้าที่อปท.ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและประเมินค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ทั้งนี้หากประสบปัญหาความเดือดร้อนทางสังคม สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่ศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชน หรือสรส ผ่านสายด่วนพม.โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ บริการฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยมีขั้นตอนการพิจารณาคือ คนพิการที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จะต้องยื่นคำร้องที่ศูนย์บริการคนพิการกรุงเทพมหานคร หรือสาขา จากนั้นเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่เยี่ยมบ้านคนพิการ พิจารณาอนุมัติแจ้งผลการอนุมัติก่อนจะเข้าปรับที่อยู่อาศัยให้คนพิการ ส่วนพื้นที่ต่างจังหวัด คนพิการจะต้องยื่นคำร้อง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด จากนั้นจะส่งเรื่องให้อปท.ประสานให้อปท.หรือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น เป็นหน่วยให้บริการ มีการเยี่ยมบ้านสอบข้อเท็จจริงและอนุมัติงบ พร้อมปรับที่อยู่อาศัยให้คนพิการ ส่วนกรณีไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่อยู่อาศัย จะต้องมีหลักฐานการยินยอมจากเจ้าของกรณี เป็นบ้านเช่าต้องมีหลักฐานว่าอยู่อาศัยได้ไม่น้อยกว่า หก เดือน ซึ่งได้ดำเนินการพร้อมให้ความช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย คนพิการเพื่อสร้างสังคมที่ดีให้เกิดขึ้นในทุกพื้นที่อย่างตรงไปตรงมา และมีการดำเนินการดูแลประชาชนอย่างต่อเนื่อง ไร้รอยต่อได้อย่างยั่งยืน ขอขอบคุณข้อมูลบทความดีๆจากเว็บไซต์ ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช